สวัสดีครับที่นี่ RDD รถดีเด็ดซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองนะครับผมขุนแผนเบอร์โทร 0834402297 ลูกค้าสามารถแอดไลน์ผมเพิ่มเติมได้จากเบอร์โทรนี้ RDD รถดีเด็ดเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทในเครืออาคเนย์แคปิตอลวันนี้นะครับผมมี Isuzu Blue Power นะครับเป็นตัว 1.9 นะตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่ น่าจะเหมาะกับกิจการนะกิจการร้านค้านะครับหรือว่าบริษัทต่างๆนะครับที่ต้องการนำรถไว้ใช้งานไว้ขนของส่งของอันนี้ผมว่า น่าจะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ได้ค่อนข้างดีนะครับซึ่งโลโก้หน่วยงานตรงนี้ตรงหลังคาด้านบนนี่ที่ผมชี้นะ เดี๋ยวขออนุญาตลอกทำความสะอาดเก็บงานเก็บรายละเอียดให้นะครับในส่วนของบริเวณตู้เนี่ยนะครับก็จริงๆแล้วพื้นเดิมครับหลักๆของเขาเลยเขาจะเป็นออกแนวแบบเป็นสีขาวนะแต่ว่าตรงนี้ครับก็จะเป็นสติกเกอร์ของหน่วยงานนะครับหมดสัญญาละ4ปี5ปี6ปีส่งกลับคืนนะครับด้านท้ายก็ยังมีเป็นแบบว่า หน่วยงานของเขาติดอยู่เลยเดี๋ยวขอเวลาล้างทำความสะอาดลอกสติกเกอร์ออกให้นะครับตัวนี้นะครับเขาจะเป็นรถที่สไลด์เปิดด้านข้างนะครับซึ่งจะเปิดด้านท้ายไม่ได้ในส่วนของถ้าเห็นว่ามีแท่งเหล็กอย่างเงี้ยก็คือว่าเขาจะเอาไว้ใช้นะครับที่ ไว้ล็อกขออนุญาตเปิดประตูให้ดูนะครับข้างด้านบนครับเขาจะเป็นงานเป็นแบบบานสไลด์ขึ้นนะถือว่าโอเคนะผัดบานสไลด์เนี่ยสามารถสไลด์ได้ซ้ายขวาเลยแล้วก็แท่งเหล็กตรงนี้สามารถที่จะเอาออกได้นะแล้วก็บริเวณนี้นะครับเขามาเก็บไว้บริเวณนี้ด้านข้างนี้ไว้ให้นะครับ สามารถเก็บล็อกสมมติว่ามีอุปกรณ์มีกล่องมีลังนะวางไว้ด้านข้างเนี่ยแล้วก็เอาเหล็กกั้นไว้เพื่อไม่ให้เขาหล่นนะครับหรือเป็นของชิ้นใหญ่ๆก็สามารถเอาแท่งเหล็กครับเสียบด้านข้างได้ถือว่าโอเคนะบริเวณภายในนะครับเขาได้เป็นแบบ พื้นเรียบนะครับไม่ติดเป็นซุ้มล้อถือว่า ใส่ของบรรทุกของได้ค่อนข้างเยอะนะถือว่าค่อนข้างเยอะแล้วก็ด้านล่างครับเขาก็จะมีสลักล็อกนะครับล็อกประตูเวลาเราปิดประตูนะถือว่า ค่อนข้างโอเคกับคันนี้นะครับราคา 244,000 บาทเท่านั้นรถเป็นโฉมปี 2017 นะครับเป็นตัว Spark 1.9 Blue Power บอกว่าแม่สภาพถือว่าสวยนะขุนแผนเลขไมล์เยอะแน่ๆเลยต้องบอกเลยครับว่าคันนี้เลขไมล์แค่หลักหมื่นกว่ากิโลเท่านั้นคันนี้ประมาณ 80,000 กว่ากิโลเดี๋ยวผมขออนุญาต เปิดประตูให้ดูนะว่าภายในนี้ เลขไมล์เขาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเปิด นะขึ้นหน้าจอแบบนี้เลยนะครับเลขไมล์ 81,197 กิโลเมตรเท่านั้นแม่โอเคนะเลขไมล์ถือว่าน้อยอยู่ขออนุญาตจับเครื่องก่อนนะครับ พวงมาลัยถือว่ายังเป็นแบบหนัง สวยอยู่นะครับถือว่าโอเคเกียร์ตรงนี้ได้มาเป็นแบบเกียร์แบบ6 สปีดนะแล้วก็ชุดวิทยุนะครับรถในส่วนของกลุ่มใช้งานแบบนี้ก็ ความสะดวกสบายนะครับเทคโนโลยีอาจจะไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากมายนะครับแล้วก็มือหมุน กระจกนะครับยังให้มาเป็นแบบว่ากระจกหมุนแบบนี้อยู่ซึ่ง ด้วยความเป็น Isuzu นะ <laughs> ให้มาแบบนี้โฉมรถปี 2017 นะครับ 16 17 18 19 นะครับได้มาโฉมประมาณนี้หมดเลยเป็นมือหมุนนะแล้วก็ชุดกุญแจก็อยู่บริเวณด้านข้างนะครับก็มีกุญแจมา1ดอกนะครับแล้วก็กุญแจสำรองอีก1ดอกนะครับถือว่าโอเคนะครบนะครับแล้วก็ รถเนี่ยเป็นโฉมปี 2018 นะครับโทษทีครับโฉมปี 2017 เบาะภายในให้มาถือว่าเป็นเบาะหนังถือว่าโอเคนะแล้วก็สภาพด้านบนนะครับ ถือว่าสะอาดนะถือว่ายังค่อนข้างสะอาดสวยเลยทีเดียวนะครับ ที่บังแดด ยังโอเคอยู่นะครับสภาพโดยรวมแล้วยังสวยนะครับใครหาอยู่นะครับกับราคานี้นะครับ 244,000 บาทเท่านั้นได้โฉมปี 2017 นะครับสภาพโดยรวมแล้วค่อนข้างสวยแล้วก็เดี๋ยวผมพาดูในส่วนของฝากระโปรงหน้าในส่วนของฝากระโปรงหน้าเนี่ยครับบริเวณด้านข้างเนี่ยคือเก็บงานเก็บรายละเอียดมาแล้วค่อนข้างสวยระดับหนึ่งนะถือว่าดีเลยแล้วก็ ด้านในนะครับในส่วนของ เขาเรียกว่าไงนะ ฝากระโปรงเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดแป๊บหนึ่งมีอยู่มือเดียวด้วย <laughs> ถือโทรศัพท์อยู่นะถือกล้องอยู่นะครับด้านหน้านะครับเปิดออกมาเนี่ยนะครับเครื่องถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์นะน้ำมันเครื่องไม่ไหลไม่เยิ้มนะครับเป็นเทคโนโลยีของทาง Isuzu 1.9 นะครับเป็นตัวBlue Power ถือว่าโอเคนะครับแชสซีเดิมๆนะครับซ้ายขวาสครับเพจยังมีให้เหมือนเดิมนะครับถือว่าโอเคอยู่นะครับสภาพโดยรวมถือว่าสวยใครหาอยู่ ราคานี้ 244,000 บาทน่าจะตอบโจทย์ได้ดีนะครับน่าจะตอบโจทย์ได้ดีสภาพโดยรวมและสวยขอเวลาล้างทำความสะอาดเพิ่มเติมอีกรอบหนึ่งนะครับซื้อสดได้นะครับจัดไฟแนนซ์ได้ซื้อเงินสดนะครับ ราคา 244,000 บาทราคานี้ไม่ได้เก็บแวตไม่ได้เก็บอะไรเพิ่มเติมและโอนให้ฟรีด้วยอ่ะและก็ถ้าพี่ลูกค้าท่านไหนนะครับซื้อเป็นแบบจัดไฟแนนซ์นะครับ ตรงนี้ 244,000 บาทนะครับแล้วก็ฟรีประกันภัยให้ด้วยอันนี้ไม่ธรรมดานะครับส่งได้สูงสุดถึง84งวดด้วยกันเงื่อนไขรายละเอียดขออนุญาตคุยกันเพิ่มเติมอีกรอบนึงนะครับสนใจไงติดต่อทักทายได้เบอร์ผมด้านล่างนี้083 440 2297นะครับสามารถแอดไลน์ได้พิกัดนะครับตอนนี้อยู่ที่เทพารักษ์นะครับตรงช่วง ถนนเทพารักษ์แยกคลองขุดนะครับ หรือ add ไลน์เดี๋ยวผมส่ง location ให้นะครับ ยังไงวันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับกับ Isuzu 1.9 Blue Power นะครับ สภาพสวยๆเลยเอาไว้ใช้งานนะครับ ร้านค้านะครับ กิจการบริษัทนะครับ ถือว่าค่อนข้างโอเคนะเอาไว้ใช้งานนะครับ ตรงนี้ 244,000 บาทกับเลขไมล์ 80,000 กว่ากิโลเท่านั้น ปี 2017 หาอยู่ ไม่ควรพลาดนะครับ สนใจไงติดต่อทักทายได้ ยังไงวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน พบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ